พวกเชื้อโรคแบคทีเรียที่ทำให้ท้องเสียได้นะคะ
ค่ะ ใช่ทำให้อาหารเป็นพิษได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราดูส่วนของน้ำจิ้มนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่จะต้องเตรียมนะคะก็จะมีพริกขี้หนูใช่ไหมคะ
พริกขี้หนู10 เม็ดนะคะ
ค่ะนะคะเราก็จะเตรียมพริกขี้หนูสวนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะเผ็ดนิดนึงแล้วก็จะมีความหอมด้วยนะคะ
หอมด้วยค่ะ
ค่ะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมประมาณสัก 2-3 กลีบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรากผักชีนะคะรากผักชีนี่ก็จะช่วยให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยมีความหอมค่ะ
มีความหอมเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บสำหรับปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ไม่มากเพราะว่าจะไม่ได้เน้นให้มีรสหวานมากนะคะก็จะใช้ประมาณ1ช้อนชานะคะน้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนชา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีส่วนของน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็จะประมาณ2ช้อนชาครึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวก็ใช้เท่ากับน้ำปลานะคะหรือว่าอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะคะก็คือ2ช้อนชานะคะแล้วก็จะมีน้ำอะไรนะคะน้ำมะกรูด
ค่ะ น้ำมะกรูดค่ะ
อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนของเกลือใช่ไหมคะเกลือไม่มีเพราะเราใส่น้ำปลาแล้วใช่ไหมคะเกลือนี่อาจจะใส่ในการปรุงรสถ้าเราไม่ชอบน้ำปลานะคะเราก็ใส่เกลือได้นะคะ
ค่ะ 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 ต้องชิมก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเค็มไปแล้วจะแก้ยากนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยนะคะเราจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราทำมากน้อยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราชอบเผ็ดเราก็เพิ่มพริกได้นะคะที่สำคัญก็คือเราก็ต้องปรุงรสด้วยน้ำมะนาวน้ำมะกรูดนะคะเพื่อที่จะให้น้ำจิ้มมีความหอมนะคะโดยเฉพาะใส่น้ำมะกรูดลงไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำมะกรูดนี่ส่วนใหญ่คนถ้าไม่ชอบกลิ่นมะกรูดเขาก็จะไม่ใส่นะคะ
ค่ะก็ใช้เป็นน้ำปลาใช่ไหมคะหรือบางท่านอาจจะชอบน้ำจิ้มที่เป็นอะไรนะคะใส่ขิงก็ได้เพราะว่าขิงก็จะดับคาวอาหารทะเลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
ก็ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มนะคะทำง่ายๆเลยค่ะน้ำจิ้มนะคะก็โขลกแบบน้ำจิ้มทะเลทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ค่ะ เอาครกออก
นะคะว่ากุ้งย่างตะไคร้นะคะจะเป็นอาหารที่เตรียมง่ายนะคะแล้วก็เหมาะถ้าอย่างช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่จะมีเทศกาลจัดเลี้ยงนะคะปีใหม่นะคะท่านผู้ชมอาจจะนำไปใส่ในรายการอาหารที่จะรับรองเพื่อนฝูงก็ได้นะคะที่จะมาเยี่ยมหรือว่ามากินเลี้ยงสังสรรค์กันนะคะที่บ้านนะคะอาจจะทำกุ้งย่างตะไคร้นะคะอีกหนึ่งเมนูก็ได้ค่ะอีกหนึ่งรายการอาหารนะคะที่จะนำมาจัดเลี้ยงกันนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมโดยการที่ปอกเปลือกกระเทียมก่อน
ค่ะ
กระเทียมนะคะปอกก็อาจจะเหลือติดเปลือกบางๆนะคะแต่ว่าเปลือกแข็งๆนี่เราจะต้องปอกทิ้งนะคะแล้วก็นำไปล้างก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูถ้ากลีบไหนที่มีลักษณะเหมือน
จะเป็นเชื้อรานะคะก็ต้องทิ้งไปนะคะ
เชื้อราเนี่ยเราก็อย่านำไปใช้ค่ะ
หรือไม่ถ้าเป็นกระเทียมกลีบเล็กๆเลยก็อาจจะใช้ทั้งเปลือกเลยได้นะคะแต่ต้องล้างก่อนนะคะ
ค่ะถ้าเปลือกบางๆนะคะ ถ้าเปลือกหนานี่ก็ต้องปอกทิ้งนะคะ ส่วนพริกนี่ล้างมาแล้ว
พริกเราล้างมาแล้วค่ะ
ค่ะ เราก็จะโขลกรวมกันนะคะแล้วก็รากผักชีนะคะ นี่ค่ะเราก็จะโขลกรวมกันกับรากผักชี นะคะใส่รากผักชีนี่ก็จะช่วยให้หอมด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่รากผักชีนี่เวลาเราซื้อผักชีมานะคะเราจะไม่ทิ้งนะคะจะตัดรากมันเก็บไว้นะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นคนเสียดายรากผักชีใช่ไหมคะบางครั้งพอมีมากๆนี่นะคะก็จะโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยเก็บไว้เลยนะคะในช่องแข็งค่ะก็จะแบ่ง
ค่ะ
เป็นถุงไม่ใหญ่มากนะคะขนาดที่เราจะพอผัดค่ะ
ใช้ต่อครั้งนะคะ
ผัดหรือว่าใช้แต่ต่อครั้งนะคะเราก็จะแช่ช่องแข็งก็เก็บได้นานนะคะเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ หรือบางครั้งนะคะบางท่านก็อาจจะไปตากแห้งนะคะแล้วก็มาใช้ได้แต่ว่าความหอมก็ไม่เหมือนสดนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวโขลกให้ละเอียดสักนิดนึงนะคะ โขลกนี้เราก็จะใส่น้ำตาลจะปรุงรสในครกเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บนะคะ1ช้อนชา นะคะน้ำตาลทราย2ช้อน ค่ะแล้วก็มีน้ำปลาน้ำมะนาวนะคะอันนี้ก็
น้ำมะกรูดนะคะ
น้ำมะกรูดนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะปรุงไปนะคะโดยสัดส่วนและส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำมะนาวกับน้ำปลานี่เท่าๆกันนะคะส่วนน้ำตาลนี่ก็ใช้น้อยกว่านิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เกลือเราไม่ได้ใส่เราใส่น้ำปลาไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาใส่นี่ในส่วนของ ค่ะ เทเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มกุ้งย่างตะไคร้ของเรานะคะซึ่งเป็นน้ำจิ้มอาหารทะเลของเรานี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอากุ้งไปย่างดีกว่า
ค่ะ
ค่ะนะคะเราก็จะเริ่มย่างกุ้งนะคะ กุ้งนี้จะย่าง ไม่ใช้เวลานานมากนะคะเพราะว่า
ค่ะเพราะว่ากุ้งจะสุกเร็วนะคะเพราะถ้าย่างสุกเกินไปก็จะแข็งนะคะ
ค่ะ
ต้องย่างกะเวลาให้พอดีนะคะว่าสุกทั้งสองด้านแล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าย่างแล้วแห้งเราก็สามารถที่จะชุบน้ำที่เราใช้ย่างเนี่ยได้นะคะ
ค่ะ
กลิ่นคล้ายๆพวกหมูสะเต๊ะเลยนะคะ
แต่หมูสะเต๊ะนะคะ ถ้ายิ่งย่างเตาถ่านจะยิ่งหอมนะคะ
ค่ะ
พอดีวันนี้เราไม่สามารถเอาเตาถ่านขึ้นมาบนนี้ได้นะคะก็ต้องใช้เตาไฟฟ้าไป
ค่ะ
แต่ก็อร่อยไม่แพ้เตาถ่านนะคะ
ค่ะเตาไฟฟ้าก็จะสะดวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เตาถ่านก็ได้บรรยากาศแล้วก็
ใช่ค่ะ
กลิ่นนะคะก็จะหอมอร่อย อันนี้ก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมก็เลือกใช้ได้ค่ะบางทีนี่
ใช่
เราไปใน อยู่ที่บ้านเองใช่ไหมคะอาจจะใช้มีเตาถ่านแล้วก็จะย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใช้เตาถ่านก็ไฟก็อย่าแรงมาก
อย่าแรงนะคะค่ะ คือถ้าไฟแรงก็ต้องใช้ขี้เถ้ากลบก่อนที่จะเอากุ้งขึ้นย่างนะคะเพราะไม่งั้นกุ้งจะกลายเป็นกุ้งดำ
ค่ะ เป็นกุ้งลุยไฟเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าลุยไม่ผ่านนะคะเลยดำเลยค่ะ
ประมาณข้างหนึ่งสัก1-2
นะคะพอ
นาทีนะคะก็จะสุกแล้วค่ะ
ค่ะเพราะว่า พอเนื้อกุ้งเริ่มขาวขุ่นๆนะคะก็แสดงว่ากุ้งเริ่มสุกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ากุ้งที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นขนาดกลางนะคะไม่ใหญ่เกินไป
ค่ะที่สำคัญวันนี้นะคะจะต้องเลือกกุ้งที่สดนะคะความหวานของกุ้งนะคะก็จะอยู่ที่ความสดความใหม่นะคะ
แล้วก็ไม่เล็กเกินไป ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเป็นกุ้งที่เก่าหรือว่ากุ้งค้างเนี่ยบางทีเวลาที่เรารับประทานก็จะไม่ค่อยปลอดภัยด้วยนะคะเพราะอาหารทะเลนี่บางคนก็แพ้ใช่ไหมคะแพ้นี่ไม่เท่าไหร่บางทีถ้ามีเชื้อแบคทีเรียที่อยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารเป็นพิษที่ว่าทำให้อาจถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ถ้าในการจัดเลี้ยงอาจจะตกแต่งไม้ที่ใช้ในการย่างให้สวยงามสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจจะมีพริกหวานหรือพริกสีนะคะ
ค่ะ
ติดเข้าไปด้วยนะคะ
ถ้าเป็นกุ้งตัวเล็กนะคะเราก็เสียบทำเป็น กลมๆนะคะเสียบแบบทรงกลมก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ม้วนให้ตัวมันงอเข้าหากัน
ค่ะไม้หนึ่งก็สัก 2-3 ตัวก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเสียบกุ้งที่ยังมีนะคะจะมี
ใช่
การเสียบกุ้งให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะคะแล้วก็เราจะได้ทวนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะอาหารวันนี้นะคะก็ทำง่ายๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ มีเวลาน้อยๆแล้วก็อยากจะลองทำอาหารทานเองนะคะ เริ่มจากการทำอาหารง่ายๆก่อนนะคะทำให้เราอยากจะทำคือบางท่านนี่อาจจะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เคยทำอาหารนี่การทำอาหารบางครั้งนะคะหรือว่าบางรายการนี่เครื่องเยอะมากนี่ก็ทำ
ก็จะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ
ค่ะ
เราก็เริ่มต้นจากของง่ายๆไปก่อนนะคะแล้วก็พอเก่งแล้วค่อยไปทำของอะไรที่มันยากๆขึ้น
ค่ะ บางท่านคือยังไม่ทันทำเลยอาจจะเหนื่อยซะก่อนแล้วนะคะเพราะว่าการทำอาหารบางอย่างนี่จะมีขั้นตอนในการเตรียมมากนะคะ
ขั้นตอนเตรียม
โดยเฉพาะอาหารไทย อย่างพวกแกงอย่างนี้นะคะถ้าอยากจะให้อร่อยนี่เราต้องโขลกเครื่องแกงเองอะไรเอง
ใช่ค่ะ เพราะเวลาปรุงนี่จะไม่นานนะคะแต่ว่าจะมาเสียเวลาตอนที่เตรียมค่ะ
ค่ะ ในการเตรียม จะต้องนานมากเลยใช่ไหมคะ ทำให้บางท่านอาจจะท้อแท้ในการทำนะคะ ของง่ายๆนะคะโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยทำให้ เราเริ่มหัดทำเราก็จะมีความเวลาเราทำก็มีคนชมว่าอร่อยเหมือนกันทำให้มีกำลังใจทำนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆถ้าเราทำอาหารอร่อยสัก2-3อย่างนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะคือไม่ต้องอร่อยทุกอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำอร่อยได้ทุกอย่างนะคะ
ค่ะแล้วก็ถูกใจหรือถูกปากทุกคน
ใช่ค่ะ แต่ก็ควรจะมีเมนูเด็ดๆสัก2-3เมนูประจำครอบครัวค่ะ
ประจำตัวเลยใช่ไหมคะ อย่างนี้อาจจะ <laughs> บางท่านอาจจะคิดเอากุ้งย่างตะไคร้นี่เป็นเมนูประจำตัวก็ได้ต้องทำน้ำจิ้มให้มีรสชาติ
ค่ะ
เด็ดๆหน่อยนะคะ
ใช่
ทำยังไงให้มีความหอมนะคะน้ำจิ้มแล้วก็รสชาติกลมกล่อม พวกนี้นะคะบางทีเราก็ต้องหัดทำแล้วก็ต้องหัดอาหารต้องชิ
ต้องลองทำนะคะต้องลองทำชิม
มบ่อยๆนะคะ
ครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยอร่อยแต่ว่าครั้งที่สองที่สามนี่ก็น่าจะอร่อยได้แล้วนะคะ
ค่ะ ครั้งแรกลองก่อนเอ๊ะจะไปทางไหนดีนะคะใครชอบรสยังไงบ้างเพราะแต่ละคนอาจจะไม่ชอบคืออาหารนี่ถ้าทำอร่อยคือคนส่วนใหญ่ว่าอร่อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังมีคนว่าไม่อร่อยก็มีนะคะเสร็จแล้วอันนี้นะคะเดี๋ยวเราย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเสียบไม้ แล้วก็มาย่างต่อ อุ๊ยอะไรมันจะง่ายจังเลยนะคะพี่สุ
วันนี้เราไม่ได้ใช้เตาแก๊สเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ใช้เตาไฟฟ้าแทนนะคะ
<laughs> ในการปรุงเห็นไหมคะเป็นอาหารที่ทำง่ายๆจริงๆค่ะเดี๋ยวเรามา เสียบอันที่
ส่วนที่เราหมักไว้นะคะ
หมักเอาไว้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หาภาชนะมาใส่ จะหอมกลิ่นของเครื่องหมักนะคะเดี๋ยวเรามาเสียบแล้วก็จะทวนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการทำกุ้งย่างตะไคร้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะถ้ามีเวลาก็หมักให้มันนานสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ เวลาเราเสียบนะคะเราจะเสียบจากส่วนหางขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าตัวกุ้งงอเราอาจจะตัดเอ็นที่ท้องกุ้งนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะได้เสียบง่าย ที่ท้องกุ้งก็จะมี เนี่ยค่ะ โทษนะคะเมื่อกี้ลืมตัดไปนะคะเห็นไหมคะ ก็จะทำให้เสียบง่ายขึ้นค่ะเดี๋ยวจะตัดให้ จะเสียบเป็นตัวตรงนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างนี้เราจะทวนส่วนผสมอีกครั้งดีไหมคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราใช้นะคะ
นะคะ เผื่อท่านผู้ชมที่มาชมที่หลังนะคะ
ทีหลังค่ะ วันนี้เราทำกุ้งย่างตะไคร้นะคะ
ส่วนของการหมักกุ้งนะคะก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะเตรียมง่ายๆด้วยนะคะก็จะมีส่วนของ
ค่ะ
กุ้งย่างตะไคร้ก็แน่นอนต้องมีส่วนของตะไคร้ใช่ไหมคะเราจะใช้ตะไคร้ประมาณ3ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วก็จะมีส่วนของค่ะ
ข่า 2 ช้อนชานะคะ
แล้วก็มีส่วนของรากผักชีนะคะ
ค่ะ1 รากนะคะ กระเทียม1 กลีบ ก็ผงขมิ้นนะคะผงกะหรี่
ค่ะ รากผักชีไม่มีรากผักชีอยู่ในน้ำจิ้ม <laughs> ใช่ไหมรากผักชีอยู่ในน้ำจิ้มนี่ตายแล้วเราหลง ครูเอง ใช่ไหมคะไม่มีรากผักชีนะมีไหม
มีค่ะ มีค่ะ
ในตัวหมักเนี่ยนะ
ค่ะรากผักชี1 รากนะคะ ในน้ำจิ้มด้วยทั้งสองส่วนเลย
เหรอคะ แหมดูสิคะทำแล้วจำไม่ได้ นะคะแล้วก็จะมีส่วนของกระเทียมใช่ไหมคะ
ค่ะกระเทียม1 กลีบนะคะ
ค่ะแล้วพวกปรุงรสจะมีส่วนของ
มีเกลือน้ำตาลนะคะแล้วก็ผงขมิ้นผงกะหรี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เนยสดละลายค่ะ
เนยสด แล้วก็นมนะคะ
นมสด
ในส่วนของเนยกับนมถ้าเราไม่ใช้นะคะอย่างที่บอกไว้ก็คือใช้ส่วนของ กะทิได้นะคะใช้แทน นะคะ ในการทำวันนี้ส่วนสำคัญก็คือการเตรียมกุ้งนะคะที่จะต้องให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีความกรอบแล้วก็อร่อย
ค่ะ
ย่างเนื้อไม่เละนะคะ วิธีการเตรียมกุ้งนะคะก็คือจะต้องนำกุ้งใช่ไหมคะมาปอกเปลือกผ่าหลังนะคะเอาเส้นดำออกเสร็จแล้วนะคะก็นำมาคลุกกับแป้งมันนะคะซึ่งแป้งมันตัวนี้นะคะจะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีความแข็งแล้วก็กรอบขึ้นนะคะ
ค่ะ ผ่าหลังนิดนึงค่ะ กรอบค่ะ
เสร็จแล้วเราต้องหมักเอาไว้ค่ะคลุกแป้งมันนี่ต้องหมักเอาไว้ประมาณสักอย่างน้อยก็10 นาทีนะคะหรือมากกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำกุ้งไปล้างนะคะ
ก็ใช้ผ้าซับน้ำให้แห้งนะคะ
ค่ะ กุ้งไปล้างให้หมดแป้งเลยนะคะตัวกุ้งเนี่ยจะใสแล้วก็จะขาวขึ้นนะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะนำผ้านะคะอาจจะเป็นผ้าหนาๆผ้าขนหนูก็ได้นะคะนำมาซับน้ำให้แห้งนะคะแล้วก็นำกุ้งมาหมักด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะคือ ตะไคร้นะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะข่า2ช้อนชารากผักชี1รากนะคะกระเทียมกลีบ1นะคะไม่เยอะนะคะแล้วก็โขลก 3-4 อย่างนี้นะคะรวมกันนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาคลุกกับกุ้งแล้วก็เติมด้วยผงกะหรี่นะคะผงขมิ้นนะคะผงกะหรี่ก็ประมาณ1/4ช้อนชานะคะขมิ้นก็ครึ่งช้อนชาแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ ส่วนของเกลือนะคะนิดหน่อยนะคะแล้วก็นำเนยละลายกับนมนะคะใส่แล้วคลุกลงกันนะคะแล้วก็หมักเอาไว้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปย่างต่อนะคะในส่วนของกุ้งอันนี้นะคะ เวลาย่างนะคะจะย่างด้วยเตาไฟฟ้านะคะเตาไฟฟ้านี้เราก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เป็นของ คุณโสภานะคะที่ส่งมาให้ใช้นะคะคุณโสภาสิริเตชภาคนะคะก็จะส่งมาให้ใช้นะคะเนี่ยค่ะเราก็จะใช้ ย่างได้นะคะ เตาไฟฟ้านี้ก็ราคาไม่แพงนะคะก็จะสะดวกในการที่ใช้ในการทำอาหารย่างๆหลายอย่างอย่างบางคนนี่อาจจะชอบทำอะไรนะคะพวกบาร์บีคิวก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่า ย่างง่ายๆพวกลูกชิ้นใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้
ค่ะ